ไปขอบอลแบบสิบครั้ง go ยืนยัน เฮ้ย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 ทองหรือเปล่าแดดแม่คุยรอบตัวปันปับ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 มีมีมีสี่หลอดมีสี่หลอดจึ๊กจึ๊ก กัดลบมาโอ้มันเป็นเลเซอร์โอ้ยตัวนั้นมันเป็นเลเซอร์พ่นออกมาจากหัวเลย ไอ้นั่นเป็นเลเซอร์ตัวใหญ่ก็พ่นเลเซอร์ได้ดูยี่สิบหลอดโอ้โหเข้าน้อยเหมือนกันแต่ไหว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 เข้าน้อยแต่ไหว ราชาบุกลุกเหรอโอ้โหยิงเลเซอร์รอบหัวมันเลย กระ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรัดไรนะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม mu origin สาม ต้องบอกทุกๆคนเลยว่าวันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาลุยกาชานะครับผมมาดูอาชีพของตัวละครในเกมมิวนะครับผมและพาทุกๆคนไปดื่มด่ำกับ dungeon ด้วยนะ เป็นยังไงสำหรับเกม Open World นะครับผม เอ็ม เอ็ม โอ นี่โคตรเท่เท่ปะภาพโคตรสวยนะครับสำหรับมิวตัวเก่าเนี่ยนะครับผมจะเป็นการทำให้เราหวนคืนสู่บรรยากาศเก่าๆสุดคลาสสิกแต่มิวใหม่เนี่ยนะครับผมจะมาในรูปแบบของ ทรี ดี นะครับผม Unreal Engine สี่ นะครับดูความสวยงามของภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นี่สิอ่านี่เห็นไหมเราไปทำ quest ใช่ไหมครับผมไปทำ quest ราชาหิมะใช่ไหมครับไปเอาชนะแต่เราสามารถที่จะบินผ่านได้เลยดูเห็นปะลงไปบูก็ได้นะครับลงไปบูก็ได้ซึ่ง skill ของผมเนี่ยเป็นคลาสนักดาบนะครับผมคลาสนักดาบเนี่ยความสามารถของมันเอามาดู skill ของมันเลยมีสี่ skill ฟันเบิ้ลปับปับเป็นไงเท่ปะเออพุ่งทะลุพร้อมมี skill สะบั้นนี่บ้าบินเราสามารถปั่นพอปักปักปักพอแผลพอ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 แตกหมด ปักดาบลงพื้นเป็นตัวเอ็ก มีไฟขึ้นตีเบิ้ลปักปักแดดออกหลบ position มานี่แล้วก็ไปทำ quest ต่อได้อย่างสบายใจ ก็ประมาณนี้นะครับผมโคตรเท่เลยใช่ไหมล่ะ ยังมีสองอาชีพที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีพกันก่อนเลยดีกว่าว่า mu origin สาม มีอาชีพอะไรกันบ้างนะครับผมเฮ้ย spoil ไว้นิดนึงนะครับมิวใหม่เนี่ยมาพร้อมกราฟิกที่สวยแล้ว ยังมาพร้อมกับดินแดนเวทมนต์ขนาดใหญ่ยักษ์แอตแลนติสก็มีแผนที่โลกไปที่แอตแลนติสนี่ warp ไปได้เลยดินแดนใต้น้ำที่ทุกๆคนหลงไหลอ่านี่นี่เห็นไหมมีเอลนะครับมีเวทแล้วก็มีดาบเดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้ได้ดูทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ดินแดนใต้น้ำเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะขี่สัตว์ขี่ไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการว่ายน้ำแทนการบินใครที่เคยเล่นมิวเนี่ยจะรู้จุดเด่นอยู่แล้วนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกสองอาชีพที่เหลือกันครับ เอาละครับผมอาชีพแรกนักเวทหญิงอ่าเขามีสองเพศหญิงและชายดูเอฟเฟกต์ดีคือภาพแม่งสวยมากแล้วแบบกดแล้วมันมาไวฟึบฟับฟึบฟับเลยดูเวทชาย มือแบบนี้ น้ำแข็ง ยังไม่พอเดินมาแบบเท่ๆควงคาถามีมังกรโผล่มาน้ำมังกรน้ำแข็งกับมังกรมังกรเวท โคตรเท่เขาบอกว่าจอมขมังเวทแล้วก็นักเวทต้องห้าม รีดพลังออกมาตบแล้วก็ดึง ตบลงพื้นน้ำแข็งแตกกระจายเดิน และดาบที่เราเล่นครับนี่ ดาบมังกรมีปีกเป็นจุดเด่นพร้อมดาบคู่ อันนี้ก็แม่งก็เท่มากเอวธนู ฟับฟับ อันนี้ออกไปทางแนวสวยว่องไว ออกไปทางแนวสวยว่องไวแล้วแบบเหมือนรุนแรงเด็ดเดี่ยวรุนแรงนะครับผมอ่าสามคลาสให้ทุกคนได้เลือกกันเล่นเลย มาครับผมก่อนที่เราจะไปลุย dungeon กันนะครับราชาปีศาจบุกโลกเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนเราไปลุยเราต้องเติมของให้กับเราก่อนใช่ไหมอ่าดินแดนแอตแลนติสนี่ดูบอสมันดิโคตรเท่เลยดูมีน้ำข้างล่างเสือเห็นว่าบอสตัวนี้อยู่ใต้น้ำแน่นอนแล้วครับแอบเหมือนเมดูซ่าด้วยนะเพราะว่ามีหัวงูหลายหัวนะมันคงกระฉกไปบูพวกนี้พอป้องกันจากตัวแรกไอ้พวกบนนี้มันคงกระฉกลงมาด้วยนะนี่ราชาหิมะ quest หลักของเรานะครับผมซึ่งสังเกตของใน tier อันนี้จะเป็นเกาะส้มชั้นสามนะครับตัวนี้จะเป็นของเกาะชั้นสองนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่าเราสามารถที่จะ drop ทุกอย่างได้นั่นหมายความว่าเอ้ยไม่ใช่ drop ดิ trade นะครับแลกเปลี่ยนนะครับเอาไปขึ้นตลาดกลางให้คนอื่นมาซื้อได้ด้วยนะผมบอกเลยว่าเวลาเราไปฟาร์มกับหลายๆคนมาแล้วเราเอาไปขายมันเป็นความรู้สึก drop ของมาแล้วมันจะฟินเวอร์มาสุ่มกาชาก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งของรางวัลในตู้นี้นะครับจะมีสัตว์ขี่หนึ่งตัวปีกหลังถาวรนะครับผมเราคาดหวังว่าเราจะได้โซนของ S นะครับผมทั้งปีกแล้วก็สัตว์ขี่ มาพร้อมแล้วก็ let's go เลยแล้วกันไปขอบอลแบบสิบครั้ง go ยืนยัน เฮ้ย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 พอหรือเปล่า โอ้โหหินบวกมาสองนะครับผมต่อเลยครับอีกสิบครั้งยืนยัน สีแดง ปั๊บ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  มีแร่ตีบวกมาอีกหนึ่งอันตอนนี้ tier S ยังไม่ออกนะครับผมนี่ของรางวัลจะมาอยู่ในคลังสมบัติตรงนี้ดีเหมือนกันนะหลายๆครั้งเวลาเราฟาร์มแล้วแบบต้องมาเคลียร์ของแล้วกว่าจะไปเปิดได้เออเขามีช่องแบบพักของไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับผมถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับป่ะอีกสิบครั้ง จะออกหรือเปล่าค่าที่ฐานบวกห้าสิบปึ๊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 บยังไม่มาสามไปอีกหนึ่ง เรื่อยๆครับปึ้ม โอ้ อะไรเนี่ยเคียวยูเรียล เลเวลสิบทั่วไป นะครับผมแล้วก็เป็นเกล็ดของคูล่านะเหมือนเป็นส่วนผสม ต่อเนื่องเลยแล้วกันเฮ้ย วัตถุดิบบอสตึบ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 ยังซ้ำอีกหนึ่งที ครับ อ่าขอเปิดอีกหกโลแล้วกันนะครับเพราะเปิดทุกๆอ่าสิบครั้งเราจะได้ค่าอธิษฐานห้าสิบนะครับแต่ว่าเมื่อครบอธิษฐานหนึ่งร้อยนะครับเราจะได้คริสตัลทูตเอาไปแลกของได้นะครับมา let's go ไป นี่ได้ฮะคำอธิษฐานห้าสิบตึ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 บโอ้ต่อไปห้าสิบแล้วรอบนี้ร้อยนะครับเราก็จะได้คำอธิษฐานมา อ่าคริสตัลทูตมาอีกหนึ่งเติบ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 โอ้โหมาอีกหนึ่งครับผมเขี้ยวยูเรล ของห้าสิบป่ะ ต่อเนื่อง ปัก อือหือเฮ้ย มาสองว่ะหินฟื้นคืนชีพทั่วไป กดอีก คิตันทูต โอเค let's go ขอบอลอีกสิบครั้ง และสุดท้ายไป เป้ง อ้าว ไม่เป็นไรเราได้ คริสตัลทูตมาเดี๋ยวเราไปแลกการันตีเลยดีกว่าโอ้ตรงนี้มันใช้ห้าอันแต่ต้องเป็นคลาสหนึ่งงั้นเราแลกเป็นดาบทูตสวรรค์เลยแล้วกันนะรับทราบ let's go เปียงมาเลยอ่ะน่าเสริมความแข็งแกร่งกันแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับไปตะลุยบอสก่อนซึ่งบอสเนี่ยมันจะมีตั้งทีมไปลุยหรือว่าเป็นบอสส่วนตัวนะครับไปฆ่าเดี่ยวได้เลยนะครับหรือจะเป็นราชาบุกลุกได้เลยกดเข้าไปดูเลยนี่เห็นไหมมันจะมีบอกเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมพาไปโซโล่แอตแลนติสสักรอบหนึ่งก่อนดีกว่า นะส่วนตัวมันจะไม่ค่อยยากโซโล่แอตแลนติสระดับยาก ต่อสู้แบบเดี่ยว let's go มันต้อง drop ของทองบ้างสิวะ นี่มาถึงจุด drop บอสแล้ว เจ็ดเคฉากเปิดทัวร์ว่ะ นี่โผล่แบบแวบๆแวมๆเหมือนในหนังเฮ้ยตัวอะไรอะมาแล้ว นี่มีฉากเปิดทัวร์ว่ะโคตรเท่ ขอญาตอยู่ไหนครับอยู่ไหน โผล่มา เฮ้ยมาแล้ว แดกแปะอุ้ยรอบตัวปันปับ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 มีมีมีสี่หลอดมีสี่หลอดจึ๊กจึ๊ก กัดลงมาโอ้มันเป็นเลเซอร์โอ้ยตัวนั้นมันเป็นเลเซอร์พ่นออกมาจากหัวเลย ไอ้นั่นเป็นเลเซอร์ตัวใหญ่ก็พ่นเลเซอร์ได้ดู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  เรามี skill movement skill หนึ่งนะป้าบปัดออกมาบ้าบินแล้วเราปั่นปบปบปัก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  อุ้ยอุ้ยเวลาจะไม่ทันแล้ว โอเค อุ้ยตกโอ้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 เกาะมังกรแดงตรงคลาสเราเลยกับของทองชิ้นหนึ่งเห็นปะ เมื่อกี้ เออเด็ดเค ชนะ เฮ้ยเมื่อกี้มีเกาะมังกรนี่เกาะตรงคลาสเลยเกาะสามตรงคลาสเลยครับเนี่ยมันลอยตรงเนี้ยเวลามาล่าบอสล่ามอนใน dungeon นะเออถ้าอาชีพไม่ตรงเราสามารถเอาไปขายได้แต่ถ้าอาชีพตรงเราใส่เลยก็ได้นะการประเมิน อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยวางขายสมมุติว่าเมื่อกี้นะถ้าไม่ใช่คลาสเราเราก็เอามาวางขายแบบนี้จะขายราคาอิงตามตลาดก็ได้หรือจะบวกเยอะแล้วแต่เรานะครับเราก็กดวางขายไปเลยได้นะครับแต่เนี้ยเกาะมันตรงคลาสใช่ไหมเดี๋ยวเราเอามาก่อนแล้วเราเอามาประเมินดูดีกว่าอันนี้นี่มันตรงคลาสนะครับ ประเมินออฟนะครับประเมินแล้วก็จะผูกติดไอดีจะไม่สามารถซื้อขายได้โอเครับทราบคุณสมบัติสองอันนะที่สุ่มไป ตึม มาแล้วครับออกมาแล้ว เป็นโอ้โหออฟดีวันเก่าเยอะ เอช พี ติดม่วงมาเลยนะครับผมแล้วต้านทานการโจมตีดีเลอร์อีก หนึ่งจุดห้า บอกเลยว่า stat ดีวันเก่าใส่เลยแล้วกันดีกว่าดีกว่าอันเก่าดีกว่าอันเก่าโอเคถือว่าแจ่มแมวปาเราไปลุยกันอีกสักหนึ่งอัน ลองแบบราชาบุกลุกเลยปะว่าจะเป็นยังไงไปไปไปลองแบบราชาบุกลุก มันต้องสร้างทีมแต่ผมไปโซโล่เลยครับโชว์ความเฟี้ยว มา ยี่สิบหลอดโอ้โห เข้าน้อยเหมือนกันแต่ไหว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 เข้าน้อยแต่ไหว ราชาบุกลุกเหรอโอ้โหยิงเลเซอร์รอบหัวมันเลยไปหลบหน่อยดีกว่า โอเคหลบหน่อยจะได้ไม่เปลืองเลือด สิบเก้าหลอด สิบเก้าหลอดก็มาดิครับมาดิครับสิบเก้าหลอดก็มาสิครับตรงนี้น่าจะเจอคนได้หมดเลยนะครับผม สิบเก้าหลอดก็มาดิอุ้ยเดินไปฟันไปได้ด้วยว่ะอุ้ยโหดี คือบาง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 ครั้งเราต้องหยุดฟันใช่ไหมอันนี้เราเดินไปแล้วเราฟันไปเนี่ยเห็นปะตัวละครเราก็แบบ หลบ skill ได้พร้อมฟัน นี่ถ้าบังคับเก่งๆนะผมว่า ฟันไปโจมตีไปแทบไม่โดน damage เลยหลบก่อนเลยครับปีศาจทะเลคูล่าโอ้ ไอตัวนี้แหละที่เรา drop เกตมันมาในกาชา สองหลอดสุดท้ายจะแตกแล้วบนพิษหลอดท้ายหลอดท้าย ปั่นปืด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 ถ้าคนเซียนๆเนี่ยแบบเขาโจมตีคงจะ dash หลบแบบนี้เลยเนาะ จะแตกแล้วแตกอุ้ย โอ้มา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  หินสังกัดอุ้ยผมดบอะไรแดงมาเนี่ยดาบริบบิ้นไว้คาน แล้วได้อะไรมาอีกสองชิ้นเนี่ยถุงมือมังกรแดงแต่ขายตลาดได้นะมันขึ้นขายตลาดไม่เอาผมประเมินเลย ไป ตึมดูออฟหน่อยสุ่มสองรายการไม่บอกมันมันมันต้องมันอยู่ในคลังหัวใจทองคำใช้งานเลย โห ชุดใหญ่บอกเลยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ครับ ต้านทานการโจมตี damage ไล่ล่าโอ้ดีกว่าของเดิมอีกของเดิมผม damage ไล่ล่ากับ เอช พี ครับอันนี้ดีกว่าของเดิมแหวนรุ่งเช้าไป ตึมเอามือเสร็จ หมวกมังกร ตึมได้ตรงตรงคลาสหมดเลยว่ะ แหวนได้ไล่ล่าบวก สองจุดห้า อันนี้โอ้โหอันนี้ทองดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วโอ้จากร้อยกว่ากลายเป็นหกร้อยยี่ใส่เลยครับบอกเลยว่าเถื่อนกว่าเดิมหลายเท่าโอ้เนี่ยเพลินมากเลยนี่ผมอัดไปไม่รู้เวลาเวลาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวาร์ปกลับไปที่ฐานแรกของเราก่อน บอกเลยว่า map มีขนาดใหญ่จัดๆให้เราผจญภัยได้อย่างเต็มที่เต็มเหนียวนะเดี๋ยวผมขอกระชายอีกสักสองครั้งเพราะอะไรรู้ไหมผมอยากได้สัตว์ขี่เออมัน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 ในในกล่องมันบอกว่า tier S มีคุณสมบัติสัตว์ขี่อยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูสัตว์ขี่ คือมันไวมากเห็นไหมเรากดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเข้าออกแบบรวดเร็วเลยดูครับนี่บึ้มโอ้โห โคตรเท่ เป็นเท่สัสๆเลย เนี่ยที่ผมบอกหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมภาพมันไวมากทุกอย่างมันไวดูปาวานปาวานในตำนาน ยานดาวกดขี่ ปุ้ม นี่โอ้โหเท่สัตว์เลยอะ อลังการงานสร้างสุดๆเดี๋ยวผมขอเปิดกระชัยสักสองทีเผื่อจะได้เสือดาวในตำนาน ไป ราชาเฮ้ย ม่วงคล้ำ โอ้โหนี่ไงนี่ไงได้เขี้ยว อันนี้ของบอส เป้ง อีกสองทีขออีกสองทีเป้ง ราชาตู้เลนไม่แผงฤทธิ์เลยวะสุดท้าย พอละเป้ง โอเค รู้เรื่อง อ่าก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวรีวิวระบบปีกให้ดูกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีจุดเด่นทางด้านปีกมากๆเลยนะครับตัวปีกเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาปีกไปได้หลากหลายเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ย ยังติดอยู่หลายอย่างเลยนะครับมี skill การพัฒนานี่สังเกตเห็นไหมครับนี่เลยเราต้องไล่นี่มาเลยไล่นี่มาเลยจะเริ่มมีการต้านทาน damage อัปเกรดเป็นชั้นสองนะครับแล้วก็ในตัวปีกเองนะครับก็สามารถที่จะใส่ขนมันได้นะครับผมขนมันหมายความว่าอะไรอันแรกเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นการโจมตีนะครับผมก็แล้วแต่เรา drop มาเลยนะว่าเป็นการโจมตีคลาสไหน อ่าบวกพลังโจมตีอะไรและ option โอ้โหต้องบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายจริงๆอ่ะและสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เป็นแฟน mu origin อยู่แล้วอยากจะลองนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยและพี่ๆที่ยังไม่เคยลองเปิดประสบการณ์ใน mu origin สาม นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ข้างล่างเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าช้านะครับผมมาเจอกันที่ mu origin สาม นะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราเช่นเคยลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas ไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน